สวัสดีอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนที่รักทุกคนนะคะ แลบที่ 8 การวิเคราะห์แบบจำลองเวกเตอร์ หรือ Vector model เริ่มแรกนะคะ เรียกข้อมูลเข้ามาค่ะ ซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์ป่าสัก เราจะนำเข้าทั้ง 4 ข้อมูลนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เลือกเครื่องมือ Merge ค่ะ Input ทั้ง 4 ชั้นข้อมูลเข้ามานะคะ หลังจากนั้นให้ทำการตั้งชื่อค่ะ จากนั้นกดโอเคได้เลยค่ะ เมื่อทำการ merge เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการ remove ข้อมูลออกค่ะ เหลือไว้แต่ข้อมูลแอดมินนะคะ จากนั้นทำการเปิดไฟล์ตารางข้อมูลที่จะทำการเชื่อมตารางค่ะ ซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์ป่าสักโค้ดนะคะ นำเข้าข้อมูลทั้ง 3 ข้อมูลเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เข้าไปตรวจสอบนะคะว่ามีข้อมูลอะไรบ้าง โดยคลิกขวา Open ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เปิดตาราง LUPRV ขึ้นมาค่ะ โดยการคลิกขวานะคะ แล้วกด Open จากการวิเคราะห์แล้วนะคะ มีความสัมพันธ์แบบกลุ่มต่อหนึ่งค่ะ จึงต้องใช้การรวมแบบจอยค่ะ โดยทำการคลิกที่ตารางแอดมินนะคะ จากนั้นให้เลือกที่ Table Option ค่ะ เลือกคำสั่ง Join and Relate นะคะ แล้วกด Join ค่ะ ในช่องแรกนะคะ ให้เลือก Field PRV ID ค่ะ ช่องที่ 2 นะคะ ให้เลือก LUPRV ค่ะ ช่องที่ 3 ให้เลือก PRVLD ID ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ในตารางนะคะก็จะปรากฏ ชื่อจังหวัดนะคะ เมื่อเราทำการจอยเสร็จแล้วนะคะ ให้เราทำการปิดตาราง PLV ค่ะ และทำการเปิดตาราง UM ขึ้นมาค่ะ โดยการคลิกขวา Open ค่ะ จากการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วนะคะ มีความสัมพันธ์แบบกลุ่มต่อหนึ่งค่ะ ซึ่งต้องใช้ทำการรวมแบบจอยนะคะ ให้คลิกที่ตาราง Admin ค่ะ จากนั้นให้เลือกที่ Table Option คลิก Join and Relate เลือก Join ค่ะ ช่องแรกนะคะ ให้เลือก UM ID ค่ะ ช่องที่ 2 นะคะ ให้เลือก LU UM ค่ะ ช่องที่ 3 นะคะ ให้เลือก UM ID ค่ะ จากนั้นให้กดโอเคค่ะ ในตารางนะคะ ก็จะปรากฏชื่อของอำเภอนะคะ เมื่อเราทำการจอยเสร็จแล้วนะคะ ให้ทำการปิดตาราง LU UM ไปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำการเปิดตารางตำขึ้นมานะคะ โดยการคลิกขวาแล้วกด Open ค่ะ จากการวิเคราะห์นะคะ มีความสัมพันธ์แบบ 1 ต่อ 1 เราจึงต้องทำการรวมแบบจอยค่ะ โดยการคลิกขวาที่ตาราง Admin นะคะ จากนั้นเลือก Table เลือกคำสั่ง Join and Relate เลือก Join ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เลือก ADMID ค่ะ จากนั้นให้กดโอเคได้เลยค่ะ ในข้อมูลนะคะ ของตารางแอดมินจะปรากฏชื่อของตำบลเพิ่มเข้ามาค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เราทำการปิดตารางได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะคือผลลัพธ์ที่เราได้ทำการรวมนะคะ จากนั้นปิดตารางไปได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำการบัฟเฟอร์ชั้นข้อมูลของเขื่อนป่าสักนะคะ ให้ทำการเปิดข้อมูล DEM ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการเปลี่ยนสีตามที่ต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเราทำการเปลี่ยนสีเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเลือกคำสั่ง Geoprocessing ค่ะ จากนั้นนะคะให้เลือกคำสั่ง Buffer ค่ะ ในช่องของ Input นะคะ ให้เราทำการนำเข้าข้อมูล DEM ค่ะ ในช่องของ Output นะคะ ให้เราทำการตั้งชื่อค่ะ ในช่องนี้นะคะ ให้เราใส่ตัวเลข 500 ค่ะ จากนั้นกดโอเคได้เลยค่ะ เมื่อเรา buffer เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ดังนี้ค่ะ ก็จะแตกต่างกันอย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะ ให้เราทำการ diff ชั้นข้อมูลขอบเขตการปกครองของแอดมินกับเขื่อนที่เราทำการ buffer ไปแล้วนะคะ ให้เราไปที่คำสั่งของ Geoprocessing ค่ะ เลือกคำสั่งคลิปนะคะ ในช่องของ Input นะคะ ให้เราเลือก Admin ค่ะ ในช่องของคลิปนะคะ ให้เราเลือกคำสั่ง Dem Buffer ค่ะ ในช่องของ Output นะคะ ให้เราทำการตั้งชื่อค่ะ โดยเราจะตั้งชื่อว่า admin 500 นะคะ กด Save จากนั้นกดโอเคได้เลยค่ะ ก็จะได้ข้อมูลของขอบเขตการปกครองของแอดมินกับขอบเขต ที่เราได้ทำการ buffer ไปแล้วนะคะ ต่อมาให้เราทำการ merge ชั้นข้อมูล Land Use นะคะ โดยการเปิดชั้นข้อมูล Land Use ขึ้นมาค่ะ ซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์ป่าสักค่ะ นำเข้าทั้ง 4 ชั้นข้อมูลเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ใช้คำสั่ง merge ค่ะ โดยการกดที่ Geoprocessing เลือก merge ค่ะ นำเข้าทั้ง 4 ชั้นข้อมูลเข้ามาเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราตั้งชื่อ Land Use ค่ะ Save จากนั้นกดโอเคได้เลยค่ะ เมื่อเราทำการ merge เสร็จแล้วนะคะ ให้เรา remove ไฟล์ทั้ง 4 ชั้นข้อมูลที่เรานำเข้าเมื่อกี้นี้ออกค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำการรวมตารางนะคะ ให้เรานำเข้าข้อมูล LU code เข้ามาค่ะ ซึ่งเราจะทำการรวมตารางเข้ากับ Land Use นะคะ จากนั้นให้เปิดตารางขึ้นมาค่ะ โดยการคลิกขวา Open นะคะ จากการวิเคราะห์ความสัมพันธ์แล้วนะคะ มีความสัมพันธ์กันแบบกลุ่มต่อหนึ่ง เราจึงต้องใช้การรวมแบบจอยค่ะ คลิกที่ตาราง Land Use นะคะ เรียก Table Option เลือกคำสั่ง Join Relate เลือก Join ค่ะ ในช่องแรกนะคะ ให้เลือก LU Code ค่ะ ช่องที่ 2 นะคะ ให้เลือก LU Code เหมือนกันค่ะ ช่องที่ 3 ก็เช่นกันค่ะ จากนั้นกดโอเค สังเกตนะคะ ในตาราง LU Code จะปรากฏชั้นข้อมูลของพืชผลเพิ่มเข้ามานะคะ จากนั้นให้เราทำการปิดตารางข้อมูลไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราทำการคลิปชั้นข้อมูลกับ Dump Buffel นะคะ ให้เลือกคำสั่ง Geoprocessing ค่ะ จากนั้นเลือกคลิปค่ะ ในช่องของ Input นะคะ ให้เราใส่ Land Use ค่ะ ในช่องของคลิปนะคะ ให้เราใส่ Dump Buffel ค่ะ ส่วนในช่องของ Out นะคะ ให้เราตั้งชื่อค่ะ โดยเราจะตั้งชื่อว่า LU buff นะคะ จากนั้นกดโอเคได้เลยค่ะ ผลของการคลิปชั้นข้อมูล Land Use กับ Dump Buffer นะคะ ก็จะได้เป็นดังนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำการ Union ข้อมูลค่ะ โดยการเลือกที่คำสั่ง Geoprocessing จากนั้นเลือก Union ค่ะ ในช่องของ Input นะคะ ให้เรานำเข้าชั้นข้อมูล LU Buff 500 ค่ะ และ Admin 500 ค่ะ ในช่องของ Output นะคะ ให้เราตั้งชื่อค่ะ ตั้งชื่อว่า Final นะคะ จากนั้นให้เรากดโอเคเลยค่ะ เมื่อเราทำการ Union เสร็จแล้วนะคะ ให้เราทำการคลิกขวาค่ะ จากนั้นนะคะให้เลือก Open Attribute Table ค่ะ เราจะทำการ Add Field นะคะ โดยการเลือกคำสั่ง Add Field ค่ะ ในช่องของ Name นะคะ ให้เราตั้งชื่อว่า Area ค่ะ ในช่องของ Type นะคะ ให้เราเลือกว่า Float ค่ะ เปลี่ยนเลขให้เป็น 20 นะคะ ส่วน Scale เป็น 2 ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ใน field ของ Area นะคะ ให้เราทำการคลิกขวาค่ะ จากนั้นเลือก Field Calculate Geometry ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ก็จะได้การคำนวณพื้นที่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาแสดงผลและตารางนะคะ ให้เราเปิด Excel ขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเลือก Area ที่เราบันทึกไว้ค่ะ โดยที่เราจะ Open ไฟล์ที่เราได้บันทึกไว้นะคะ โดยไฟล์นามสกุลที่เราบันทึกไว้นะคะ จะเป็น Database ค่ะ ให้เราทำการหาไฟล์ข้อมูลนะคะ เปิดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดแทรกค่ะ เลือก Pivot Table นะคะ กดตกลงค่ะ หลังจากนั้นเราก็เลือก field LUPRV1 นะคะ ลากมาในช่องของ row ค่ะ เลือก LUAMPAMP1 ค่ะ เลือก LU ตำค่ะ หลังจากนั้นให้เราเลือก LU Post ในช่องของ Value นะคะ ให้เราเลือก Area ค่ะ ก็จะได้พื้นที่ในแต่ละอำเภอนะคะ ของจังหวัดลพบุรีและสระบุรีค่ะ ซึ่งจะปรากฏว่าทั้งสองจังหวัดนี้มีผลผลิตอะไรบ้าง และพื้นที่เท่าไหร่บ้างนะคะ กลุ่มของข้าพเจ้าก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ